สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนใช้โปรแกรมตัวกระจาย damage นะครับงัดตัวปั้มยาตัวชุบได้เลยนะครับ ที่ใช้นะครับก็ทุกคนเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับใส่ key แล้วก็รอนะครับตรงนี้ ก็ตรงนี้ให้ตั้งเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับผมจะตั้งเป็นตัว U นะครับ พอเข้ามาในเกมนะครับให้ทุกคนกดตัว U นะครับ
Oh yeah, oh yeah, I got that ring, oh yeah. เชื่อแล้วนางฟ้ามีจริง everything is oh yeah. คือหนึ่งในแก๊งนางฟ้า ก็จะใครคว้าลันลา oh yeah, oh yeah. ครับผมเดินดิน oh yeah. เข้ามาทำตาปิ๊งปิ๊งเด็กกระทิง oh yeah. ดูกลัวกระทิง oh yeah. มันน่าพุ่งชนจริงๆ oh yeah, oh yeah. เป็นคนเดินดิน oh yeah. ชอบแค่อยู่จริงๆ everything is oh yeah. กับผมทำจริง no cap โยกันเปินช้าๆ everybody oh yeah. สุดท้ายต้องโดนลอยแพบินบินบินกับฟ้าแต่ว่าได้ก็ oh yeah. กำลังล่าเริง oh yeah. สุดที่ก็จะไขว่คว้ามาแต่ fucking oh yeah. นั่นก็นางฟ้านั่นก็นางฟ้านั่นก็นางฟ้า